สวัสดีครับ ไม่ได้ไลฟ์มาแสนนาน เนียอนมานี่เร็วเนียอนมานี่เร็วมิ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 ดักทายหน่อยเร็ว อ่า เดี๋ยวรอ พาไลก่อนอ่ะ อืม ทักทายหน่อยทักทายหน่อยทักทายหน่อย ทักทายหน่อยเร็ว ทักทายก่อน ละครสนุกไหม อืม โอเคพิ้งค์พลอยเข้ามาดูแล้ว
ยังไม่ขอ ยังอีก
คิดว่าพิ้งค์พลอยอาบน้ำยัง ผมว่ายังไม่อาบ ชัวร์
ขอใส่ฟิลเตอร์ก่อน
ใส่ฟิลเตอร์ด้วย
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 หาก่อนแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวทุกคนตกใจ
อ่ะใส่ ให้
เออฟิลเตอร์หายไปไหนหมด
พี่ใส่ฟิลเตอร์ให้อ่ะ อ้าว
เดี๋ยวหนูเลือกก่อน หนูเลือกก่อน
หาฟิลเตอร์แป๊บ
โอเค
อาบน้ำยัง
เอาแล้วค่ะ
อืม สวัสดีทุกคนอย่าทักทายหน่อยเร็ว นีออนมาทักทายพี่พลอยเร็ว นีออนมานี่เร็ว นี่
ไหนคะ
เร็ว
ไม่กล้าขยับมากเลยเดี๋ยวฟิลเตอร์หาย
ฮะ
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้ทำอะไร
พรุ่งนี้เหรอคะพรุ่งนี้ดูละครค่ะ
ไม่ถ่ายละครว่างั้น
อ๋อยังค่ะยัง วันนี้ดูละครก่อนค่ะ ว้าว
ไหน วันนี้มีใครชอบฉากไหน มีการชมละครตัวเองด้วย
<laughs> ไม่เมื่อกี้เขาบอกว่ารหัสริษยาสนุกมาก
อืม
ชอบตอนที่ต่อยกันที่สอนอ พี่อาร์บอกชอบตอนที่ต่อยที่สอนอ
อืม
ชอบฉากแอบละเมอด่านางเอกค่ะเขาด่าจริงค่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่มีในบทด่าจริงใช่ใช่ใช่ไม่มีในบทด่าจริง อะไรที่มันแบบเรียกว่าไม่ใช่พระเอกที่มันแบบ เรียกว่าไงอะ เรียกว่าดูไม่เป็นพระเอกอะนั่นแหละ จริงๆมีนอนเอาเอาเท้าก่ายด้วยนะ
เออโอ้โหจริงๆในรูปผมมีเนาะในรูปที่เขาส่งให้มามีแต่นั้นละครไม่มี เห็น
ถ้าถ้านอนดูละครบ่อยอย่างเงี้ย
ไม่นั่นมันท่าพี่นั่นมันท่าพี่ในละคร ชอบพระเอกนอนกลนพี่อาร์มชอบพี่แบงก์ก็บอก
เนี่ยนางเอกนิสัยไม่ดีครับคือพระเอกอ่ะเป็นคนดีอยู่เฉยๆแล้วก็เข้ามาสร้างปัญหาเนี่ย มีแฟนก็ไม่เคลียร์กับแฟนให้เรียบร้อยแล้วมาอยู่บ้านผู้ชายคนอื่น
พี่ต้องสงสารหนูหนูว่าเป็นคนแบบว่าต้องต่อสู้กับทุกคน
สงสารตอนสุดท้ายเหรอ ตอนสุดท้ายตอน
สงสารสงสารพาราใช่ไหมเออ
เอางี้ดีกว่า กำลังคิดคอนเทนต์ ว่าจะถ่าย YouTube กับพิงค์พลอย ให้ให้ให้คนดูคิดให้ดีกว่าดีไหม
ได้ค่ะ
ดีป่ะดีป่ะ อืมเขาบอกคอนเทนต์พากันไปกิน ห้ามแกล้งพิ้งค์พลอยหนึ่งวันถ้าแกล้งแพ้
แพ้แน่
อืม อะอะไรนะแกล้งพิ้งค์พลอยทั้งวันเหรอ
ตามติดชีวิตพิงพลอย
ความเสียชีวิตพิ้งค์พลอยเหรอ มันจะน่าเบื่อไปสิมันจะกลายเป็นแบบพิ้งค์พลอยกินทั้งวันอะดิถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่แล้ว
พิ้งค์พลอยส้มตำพิ้งค์พลอยข้าวแกงพิ้งค์พลอย
ไม่ได้กินไม่ได้กินส้มตำนานมากเลยอะ
ได้ข่าวอยู่เกาะกินทุกวันใช่ป่ะ
เออใช่โอ้ยกินเป็นเดือนอ่ะบอกว่ากินทุกวันกินทั้งเดือนเดือนนั้นอะ สงสารธนาวันนี้ธนาน่าสงสารจริงค่ะแต่คนนี้ก็น่าสงสารนะคะเพราะว่า
ไอพิ้งค์พลอยชอบซีนไหนมากที่สุด
วันนี้เหรอ วันนี้เหรอ ถ้าหนูนะหนูชอบจริงๆก็ชอบซีนสุดท้ายนะ แล้วก็ชอบซีน
ชอบคือพี่แก้ผ้าเนี่ยเหรอหืมสุดท้าย
ไม่ ไม่ใช่
โอ้
หรอหรอพี่แค่เอาเออว่ะเออใช่
โอ้ พลอย
ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ซีนที่พี่ตีกันน่ะกับพี่เกสอ่ะ
อ่ะ ไม่ใช่ซีนสุดท้ายมันซีนก่อนสุดท้ายซีนสุดท้ายคือตอนที่พี่อาบน้ำ
อ๋อเหรอ จำไม่ได้
อืม
อันนั้นก็หนูคิดว่านั้นเป็นซีนสุดท้าย
อืม อืม
ไม่ ชอบซีนนั้นแล้วก็อีกซีนหนึ่งที่เข้าไปคุยเรื่องงานกับคุณนารัสิกา
จริงพอ อืม บอกว่าคอนเทนต์แข่งกันทำอาหาร ไปแล้วครับบาย
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน